สวัสดีครับ มาพบกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลก็สิเปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนสเตอร์หน้าสเตอร์หลัง ซื้ออะไหล่มาแล้ว อ่าก็สิ ขั้นแรกก็ถอดสเตอร์หน้าก่อนเฮ็ดมือเดียวมันก็บ่ถนัดดอก อึบบ่ออก เดี๋ยวคันออกก่อนครับจั่งมาเบิ่งกัน ซื้อมานี่เพิ่นว่าของแท้เด้อนี่ของแท้ ถอดออกมาแล้วครับ ตัวนี้เอาก็คายแต่ในรถพู้นล่ะ คายน็อตแต่ในรถ โอ้ยมันใส่ทนหรือทนใส่นี่ ก็สิเป็นเหรียญบาท ระวังมันบาดมือเลยบาดมือเร็วแท้ๆเด้อนี่ เบิ่งสภาพโซ่ โอ้ยจนกิ่วเบิด ตัวแตกออกก็มี ตัวแตกออกก็มีไอ้ตัวปวกมัน ของแท้เพิ่นว่า มันก็ใช้ได้ทนของเขาอยู่ดอกล่ะ เบิดชุด โซ่สเตอร์หน้าโซ่สเตอร์หน้าสเตอร์หลัง ข้อต่อ ใส่โซ่เข้าไปก่อนจั่งขันแน่นใส่โซ่ใส่ล้อประกอบให้มันครบ สเตอร์หลัง ครับประกอบกับบัน ประกอบนี่ต้องใส่สองมือเดี๋ยวใส่แล้วเราจะมาเบิ่งกันต่อ ใส่โซ่ใส่ล้อเข้าไปเรียบร้อยครับเหลือขันแน่น เอาก็ไปแจขัดไว้ เออมือเดียวบ่ถนัดปานใด อ๋อเดี๋ยวขันสองมือซะก่อนเดี๋ยวมันสิพาสเตอร์หลุดเด้อนี่ สิบ่แน่น ตึงโซ่พอแล้ว ขัน ก่อนสิไปขี่ก็อย่าลืมเด้อเช็คเบรก ขาดบ่ได้อย่าลืมเช็คเบรก ล็อกไว้ เอา เอาจระบีมาต่อยไว้จักหน่อย